ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับข้อดีนะ แล้วก็ข้อด้อยหรือว่าข้อเสียที่ผมเจอกับการใช้งานจริง ๆ นะครับ ก็เนื่องจากว่ารถคันนี้ผมก็ได้ขับขี่แล้วก็ใช้งานมาได้ประมาณ สอง เดือนได้แล้วนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าข้อดีนะครับที่รู้สึกแล้วก็ข้อข้อด้อยหรือว่าข้อเสียที่ที่รู้สึกเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังแบบโดยรวมเลยนะ เอาให้แบบว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่หรือว่ากำลังลังเลว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีไหมนะครับ ก็ลองเข้ามาดู คลิปนี้ก่อนได้นะครับผมนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็รีวิวจากการใช้งานจริงๆนะนะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดในส่วนของข้อดีกันก่อนนะครับผมนะครับข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับผมนะครับก็จะมีหลายข้อเลยนะนะครับผมอย่างแรกเลยที่โดดเด่นนะครับผมนะครับก็คือเป็นในเรื่องของเอ่อความแรงนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถที่มี ซี ซี สูงนะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี เลยนะ แล้วก็ที่ผมลองได้ test ได้ลองขับนะครับผมนะครับความเร็วสูงสุดที่ผมได้ขับคันนี้ได้นะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ ซึ่งซึ่งถือว่าเดิมๆเนี่ย ถือว่า แรงพอควรเลยนะ แล้วก็อัตราเร่งดีมากนะครับผมนะครับ ข้อสองนะครับจะเป็นในเรื่องระบบเบรกนะครับ รุ่นนี้นะครับที่ผม ซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะ เอ บี เอส ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับผมนะครับในส่วนของข้างหน้าตรงนี้นะครับผมนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกธรรมดาไม่มี เอ บี เอส นะครับผมนะครับ เอ บี เอส ถามว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับใช้งานได้จริงนะครับในกรณีที่มีการตกหลุมแรงๆหรือว่ากระแทกแรงๆเนี่ยมันจะมีเสียงออกมาเลยนะแบบเหมือน เอ บี เอส ทำงานนะครับเหมือนกับ เขาจะย้ำเบรกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมนะครับต่อมานะครับในส่วนของความสะดวกสบายนะครับก็คือในส่วนของ wireless wireless key นะครับเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้นะครับจะไม่มีตัวกุญแจเสียบนะจะใช้เป็น smart key แบบนี้นะครับผมนะครับแบบนี้นะซึ่งสามารถใช้งานได้สะดวกมากเราไม่ต้องไขกุญแจแล้วครับแค่เดินไปใกล้ๆนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะแล้วก็ยังแถมมาด้วยระบบ การขโมยด้วยนะครับรถคันนี้ก็จะมีการขโมยติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่นะครับการคล่องตัวขับขี่ในเมืองเนี่ยผมให้ เก้าเต็มสิบเลยนะคือคือขับขี่ได้คล่องแคล่วมากนะครับจะไม่เหมือนรถใหญ่ซึ่งซึ่งผมมีอีกคันนึงที่เป็นฟอร์ซ่าเนี่ยขับคือเขาแรงจริงแต่เวลาเขาขับไปเจอในเมืองเนี่ยเขาขับลำบากครับเพราะว่ามุดยากนะครับผมนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการขับขี่ในเมืองแล้วก็ขับขี่ได้สะดวกนะครับผมนะครับต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของเอ่อที่ผมอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆท่านอื่นชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมชอบในส่วนของตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับส่วนของตรงนี้เขาจะเว้านะครับ อ่าเวลาเรา ไปซื้อของหรือว่าเรามีของที่จะบรรทุกเนี่ยมันสามารถทำให้เราวางตรงนี้ได้แล้วก็บรรทุกได้เยอะนะครับแล้วก็วางเท้าได้สบายนะครับผมนะครับตรงนี้นะ วางเท้าได้สบายกว่ารถที่เป็นแบบ มีคานอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับผมนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ U-Box นะครับ U-Box ในกล่องนี้นะครับในกล่อง เก็บของข้างในนะครับถ้าเป็นเบาะเดิมเลยนะที่ไม่ได้ปาดเหมือนผมอย่างนี้นะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะสบายๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมปาดแล้วก็เอาโหนกออกไปแล้ว นะครับใส่ได้แค่ครึ่งใบนะครับผมนะครับตอนนี้จะใส่ได้หมวกกันน็อกได้ครึ่งใบแล้วก็เก็บของได้เยอะเหมือนเดิมนะครับผมนะครับเพียงแต่ว่าส่วนที่มันนูนตรงนี้มันหายไปแค่นั้นเองนะครับผมนะครับต่อมานะครับในส่วนของที่ผมชอบเลยนะครับก็คือในส่วนของ display หน้าจอตรงนี้นะเขาจะมีบอกครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะทางทริปอัตราการกินน้ำมันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของวัดโวลต์นะอันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับผมนะครับสะดวกดีนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อมิเตอร์มาติดแยกนะแล้วก็มีตัวเตือนแบตด้วยถ้าแบตเสื่อมหรือว่าแบตเริ่มจะหมดก็จะมีรูปแบตขึ้นนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผม ยางครับยางที่ให้มากับรถเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่เลยจะเป็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยทับแปดสิบนะครับเนี่ยครับจะเป็นหนึ่งร้อยทับแปดสิบขอบสิบสี่นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเจ็ดสิบนะครับขอบสิบสี่นะครับซึ่งหน้ายางเนี่ยจะใหญ่นะครับผมนะครับแล้วก็ที่ผมขับขี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ การเกาะถนนนะเกาะถนนได้ดีนะ ก็ไม่ได้เจอนะไม่รู้สึกว่ามันไม่ดีนะคือขับขับมาก็โอเคครับนะครับผมหรือว่ายางมันยังใหม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้ขับมาก็ยังผมถือว่าเกาะถนนนะผมให้เก้าเต็มสิบหรือว่าแปดเต็มสิบได้เลยนะสำหรับยางนะครับผมนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของข้อดีที่ผม สัมผัสได้ถึงรถคันนี้ตั้งแต่ผมซื้อมาเลยนะครับผมแล้วผมได้ใช้งานจริงๆนะครับผมนะครับประมาณนี้ ครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของข้อด้อยบ้างนะครับผมใน ส่วนของข้อด้อยที่ผมได้เจอจริงๆในชีวิตประจำวันที่ผมใช้งานเจ้า Click หนึ่งร้อยหกสิบคันนี้นะครับผมนะครับหนึ่งเลยตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับผมนะครับโช้คหลังครับโช้คหลังจะค่อนข้างที่จะแข็งจริงๆนะครับ เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้เป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะสไตล์สปอร์ตเลยทำให้ โช้คหลังเนี่ยเขาดีไซน์มาให้แข็งกว่าเดิมนะครับผมซึ่งนั่งแล้วรู้สึกเลยนะนะว่ามันแบบคือสปอร์ตแล้วมันแข็งนะครับผมนะครับก็แต่ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแล้วเป็น วาย เอส เอส นะครับผมนะครับ G G Top นะก็ในคลิปก็มีรีวิวอยู่นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยากรู้รายละเอียดก็ย้อนกลับไปชมคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับผมมีรีวิวไว้อยู่นะครับผมในส่วนของตัว G Top ตัวนี้นะครับผมนะครับครับต่อมานะครับที่ผมเจอนะ ปัญหาเรียกว่าเรื่องเสียงดีกว่านะครับเรื่องชุดข้างครับชุดข้างเนี่ยนะครับแรกๆมาเลยก็คือว่าเวลารอบเดินเบานะครับเดินเบาเสร็จชุดข้างจะมีเสียงเหมือนดังแบบ แกะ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 เบาๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ดังแบบลั่นมากแต่คือคือเมื่อเทียบกับรถที่เคยขี่มาก่อนแล้วก็ฟอร์ซ่าที่บ้านที่มีอยู่คันหนึ่งไม่ไม่ดังแบบนี้นะครับตัวนี้มีเสียงนะแล้วก็เวลาที่เราบิดนะครับบิดคันเร่งปื๊ดไปนะครับแล้วเราผ่อนนะครับเรียงรอบเนี่ย รถจะสั่นทั้งคันเลยครับคือมันจะสะท้านสั่นทั้งคันเลยไม่รู้ว่าพี่ๆท่านไหนเป็นหรือเปล่านะแต่ของผมเป็นนะครับแล้วก็เอาไปเข้าศูนย์เช็คพันโลมาแล้วก็ล้างชุดข้างแล้วก็กลับมาก็ดีขึ้นนะครับสั่นน้อยลงนะครับนะครับต่อมานะครับเป็น จุดที่ผมรำคาญมากเลยนะอันนี้อันนี้คือบอกจริงๆว่าโดนหลายรอบมากรำคาญมากก็คือนี่ครับตัวนี้เลยนะครับที่พักหลังครับตัวนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่ใช้คลิกรุ่นนี้อยู่นะหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าคลิกตัวเก่าเป็นหรือเปล่านะครับผมนะครับต้องเจอเหมือนผมครับตรงนี้ครับคือเวลาที่มีคนซ้อนนะครับแม่บ้านซ้อนเสร็จเนี่ยแกจะไม่ได้เอาขึ้นใช่ไหมพอไม่เอาขึ้นมันก็จะกางแบบนี้ครับเพราะเวลาเราเดินเนี่ยนะครับมันไปเตะนะครับเตะเตะในที่นี้คือแบบ คือถึงกับเลือดออกเลยนะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยแตกเลยนะครับผมที่ผมโดนนะแล้วก็ไม่ได้โดนครั้งเดียวนะครับโดนหลายครั้งจนทุกวันนี้แม่บ้านขึ้นนะต้องพับเก็บให้นะครับเพราะว่าตอนนั้นโดนแล้วเห็นเลือดเลยนะแม่บ้านสงสารนะครับก็เลยพับเก็บให้ตลอดนะครับผมอันนี้เป็นจุดที่น่ารำคาญนะน่าจะออกแบบใหม่ให้เป็นเออปลายเป็นยางก็ได้นะครับหรือว่าเป็นอะไรก็ได้อันนี้เป็นจุดที่ควรแก้ไขนะผมว่านะคือมันสวยจริงครับแต่ว่าไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับคนขี่เลยนะครับผมนะถ้าลืมเอาเก็บเมื่อไหร่เนี่ยเดินรอบรถหรือว่าเดินข้างรถเนี่ยโดนแน่นอนนะครับผมนะครับครับโอเคครับต่อมานะครับในส่วนของเอ่อเนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถสไตล์สปอร์ตใช่ไหมครับอาจจะสังเกตได้ว่าด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะสูงกว่าตัวคนขับข้างหน้าเยอะนะครับเวลาอันนี้เป็นเรื่องของแม่บ้านนะแม่บ้านขึ้นตรงนี้ คือเขาจะขึ้นลำบากครับบ่นบ่นทุกวันนะครับว่าขึ้นลำบากแต่ก่อนเนี่ยผมขับฟีโน่ใช้ฟีโน่คันเก่าอยู่ไม่เคยบ่นเรื่องนี้นะนะครับขึ้นลงลำบากนะเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เบาะหลังค่อนข้างจะสูงแล้วก็ตรง ตรงจับมือจับหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงตามเวลาเขาเหวี่ยงขาเนี่ยก็จะโดนตรงนี้กระแทกประจำนะครับผมอันนี้คือเอ่อข้อด้อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะของผมก็ไม่รู้นะที่ผมใช้คือแม่บ้านบ่นตลอดครับเรื่องนี้นะแล้วก็ ข้อต่อมาก็คือบังโคลนครับ บังโคลนเนี่ยของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะ ของเดิมเนี่ยจะเป็นอันสั้นๆเลยครับซึ่งเวลาเราลุยน้ำหรือว่าเราไปโดนน้ำเนี่ยมันจะกระจายขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็สาดเต็มไปหมดเลยซึ่งคือจะบอกว่ามันใช้งานจริงไม่ได้นะครับน่าจะทำให้ยาวออกมาแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นของแต่งที่ผมซื้อมานะครับผมนะครับก็มีรีวิวอยู่ถ้าพี่ๆท่านไหน สงสัยว่ามันชิ้นงานเป็นยังไงนะครับก็ลองกดย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับผมนะครับครับต่อมานะครับในส่วนบังโคลนก็บังโคลนหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับบังโคลนหน้าตรงนี้นะก็สั้นนะครับผมนะครับซึ่งจะทำให้น้ำเนี่ยมันกระเด็นขึ้นไปโดนโครงรถข้างบนนะครับที่เป็นเหล็กได้นะครับผมผมก็อันนี้ผมไปซื้อตัวต่อมานะจริงๆแล้วน่าจะทำเหมือนฟอร์ซ่านะฟอร์ซ่าก็จะยาวลงมาแบบนี้เลยนะ ของเดิมจะยาวมาเลยแต่ของคลิกไม่เป็นนะครับอันนี้คือตัวที่เห็นอันนี้ตรงนี้นะครับคือผมซื้อมาใส่เพิ่มนะครับผมนะครับอันนี้ก็มีรีวิวอยู่นะเข้าไปดูกันได้ในช่องนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนควบที่ผมว่าน่าจะควรจะมีนะหรือว่าเป็นข้อด้อยของรุ่นนี้นะครับผมนะครับต่อมานะครับผมจะพูดในส่วนของเฟืองนะครับในส่วนของเฟืองที่กังวลกันหลายๆคนกังวลกันมากเลยสำหรับคนที่จะออกรุ่นนี้นะครับผมคือผมบอกก่อนว่ารถรุ่นรุ่นนี้ของผมที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็นรถปีใหม่แล้วนะสองสองศูนย์สองศูนย์สองสามแล้วนะครับเป็นปีนี้แล้วแล้วก็ล็อตใหม่เลยนะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับซึ่ง เอ่อเมื่อพันโลเนี่ยผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนเฟืองมานะครับซึ่งเฟืองเดิมก็เป็นเฟืองสีขาวตัวเดิมเลยครับแต่ผมถามทางช่างนะทางช่างเขาแจ้งว่าเขาแก้ไขแล้วแก้ไขโดยการแก้ไขสลักเฟืองข้างในนะครับให้มันมีความลื่นขึ้นไม่ฝืดเหมือนเหมือนล็อตก่อนนะครับผมเลยทำการแก้ไขไปแล้วแต่ผมก็ยังไม่สบายใจนะผมก็เลยครบพันโลเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจให้ศูนย์เขาเปลี่ยนให้เลยนะเป็นเฟืองดำเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับต่อมานะครับจะเป็น ที่พี่ๆหลายๆคนบ่นกันเรื่องเบาะนะครับเบาะเนี่ยจะปิดยากนะครับแต่ล็อตนี้แก้ไขแล้วนะครับผมล็อตนี้ไม่เป็นแล้วนะครับเอาลงมากดก็คือปิดได้เลยนะครับผมไม่เป็นแล้วนะครับผม โอเคครับต่อมาข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องงานประกอบนะคือที่ผม ใช้งานมาทั้งหมดโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับข้อด้อยข้อเสียก็พอรับได้นะครับแต่ว่าอันนี้คืองานประกอบจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะในส่วนของพวกตัวปิดฝาฝาปิดแบตอะไรเงี้ยเวลาปิดเนี่ยมันจะชอบเด้งออกมาตลอดนะครับแล้วก็พลาสติกดูบางไปหน่อยนะครับดูบางมากเลยนะครับคือคือกดเนี่ยมันจะยุบไปหมดเลยนะครับเมื่อเทียบกับรถรุ่นเก่าๆของที่ผมเคยใช้นะพวกฟีโน่พวกอะไรเงี้ยฟอร์ซ่าก็ยังไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้คือเรากดเราจะรู้สึกเลยว่ามันมันนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับมันเลยอาจจะทำให้การเข้าเดือยเข้าล็อกไม่สนิทนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะแต่การใช้งานโดยรวมเลยก็ก็คือดีนะครับผมนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็น บทสรุปข้อดีแล้วก็ข้อด้อยที่ผม ได้ใช้งานรุ่นนี้แล้วเจอมานะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนที่แบบว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะแต่โดยรวมแล้วขับขี่ดีนะครับไม่ได้มี ข้อเสียจนเรารับไม่ได้นะครับผมนะครับแต่ผมขี่ผมก็ happy แล้วนะเพราะตอนนี้ผมก็ทำทำหมดแล้วพร้อมจะขี่ยาวๆแล้วไม่ได้ไม่คงไม่ทำอะไรต่อแล้วก็ขี่สภาพนี้ไปเลยนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆหรือว่ามีเทคนิค d.i.y อะไรที่ผมพอทำได้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันในช่องนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่นะก็ลองชมกันได้นะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้ว